จี๊ป Cherokee สองพันห้า เกียร์ธรรมดาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อเมริกันแฟนพันธุ์แท้ขวัญใจสายลุย เชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้จักสายออฟโรดรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถในฝันในตอนนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามีเครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดา และเครื่อง สี่ ลิตรแถวเรียง หก สูบนะครับ การบริโภคน้ำมันก็ถือว่าเป็นผู้รับเหมาเป็นเถ้าแก่นะครับในตอนนั้นถึงจะซื้อได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเองรวมไปถึงปี สองพันหนึ่ง ในตอนสุดท้ายที่เป็นท้ายมนนะฮะ จี๊ปตัวเหลี่ยมใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของในตอนนั้น ท่านใดที่ มีความฝันหรืออยากจับจองเป็นเจ้าของ วันนี้ผมมีคันนี้ที่สภาพดีมากๆ บอกเลยว่าเดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สองพันห้า เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ผมเคยใช้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ รถคันนี้เลยนะครับ พี่ชายซื้อไป วันนี้นะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ กลับมาที่เดิม สภาพเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งเป็นกันชนหน้า เอ อาร์ บี นะฮะ สมัยปี เก้าเจ็ด ปี สี่สิบ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบแปด ปีผ่านไปนะครับ คันนี้สภาพก็ยังสวยดูดีมีเสน่ห์อยู่ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์รถ ยี่สิบแปด ปี เป็นยังไงนะฮะ บอกเลยว่าท่านใดอยากได้รุ่นนี้อยู่นะครับ จี๊ปตัวเหลี่ยมนี้หาสภาพอย่างนี้ไม่ง่ายนักนะครับ นะท่านผู้ชมดู ดูที่ห้องเครื่องยนต์ก่อน นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่องบล็อกเล็ก เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ แถวเรียง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมลุยทุกเส้นทาง เครื่องสวยมาก แอร์นะครับ ระบบแอร์ แอร์นี่เย็นนะฮะ เย็นจนหนาวพูดง่ายๆนะครับ สติกเกอร์จี๊ปนะฮะ คอร์ปอเรชั่นนะครับ รวมไปถึง แผ่นกันความร้อนต่างๆ จากโรงงานอยู่ยังไงยังอยู่อย่างนั้น เหมือนเดิมครับนะที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือสภาพภายนอกสีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ เสียงพัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงานสมบูรณ์ โอเคนะครับ แอร์ระบบต่างๆสมบูรณ์มากนะครับ มีสีนะฮะท่านผู้ชมครับสีจากโรงงานตั้งแต่ปี สี่สิบ นะฮะก็จะมีร่องรอยอยู่บ้างแต่คันนี้เน้นความเดิมนะครับเน้นความเดิม มาด้านข้างครับท่านผู้ชมครับนะสติกเกอร์คำว่า Cherokee Sport ที่ยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์จากโรงงานนะฮะ ล้อนะครับเป็นล้อติดรถอยู่ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแม็กติดรถยังอยู่นะครับแม็กติดรถยังอยู่ยาง บี เอฟ ยังใหม่ๆเลย บันไดข้างครับท่านผู้ชมครับชอบที่บันไดข้างนะครับเขามีการลื่นให้ด้วยนะทำมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับปี สี่สิบ มีการลื่นให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูภายในฮะ ความคลาสสิกนะฮะความ original ของเขาเน้นความทนทานนะฮะสวิตช์กระจกประตูอยู่ตรงนี้นะครับ central lock ทุกอย่างกระจกไฟฟ้าทุกบานสามารถใช้ได้หมด พวงมาลัยสองก้านมีแอร์แบ็ก นะครับมีแอร์แบ็ก มีถุงลมนิรภัยนะฮะ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลรถยี่สิบแปดปีโดยเฉลี่ยปีหนึ่งอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้ถือว่าใช้น้อยมากเครื่องเสียงแอร์นะครับจากโรงงานมานะฮะยังสามารถใช้งานสมบูรณ์เกียร์ โฟร์ wheel drive นะครับมี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่ะคันนี้ แอร์ตอนหลังนะฮะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ แอร์ตอนหลังให้ด้วย นะครับเบาะสามารถแยกซ้ายขวานะครับเบาะสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ นั่งสะดวกสบายผ้าหลังคาไม่หย่อนนะครับส่วนใหญ่รุ่นนี้เราเจอผ้าหลังคาหย่อน ลำโพงด้านหลังก็มีให้นะครับเบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ยังสามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะฮะเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับอ่ะคันนี้สวยมากๆโอเค ความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นะ ล้อยางอะไหล่แขวนด้านท้ายครอบไฟท้ายมีให้กันชนหลังก็มีร่องรอยตามสภาพนี่เคยทำสีมานะฮะอ่ะสีก็เก่าตามสภาพนะครับแต่โดยรวมคืออันนี้รถบอดี้โครงสร้างสวยเดิมมากๆนะฮะ rack หลังคาจากโรงงานนะครับ นะท่านใดเคยจำได้ว่ารุ่นนี้จะมี rack หลังคาให้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับทีนี้ว่าราคานะครับ ราคาที่ดีสภาพแบบนี้ดีเท่าไหร่นะครับ ท่านใดหารุ่นนี้อยู่นะครับ Cherokee สองจุดห้า Sport เกียร์ธรรมดาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รถเดิมๆเครื่องยนต์ดีบอดี้โครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุนะครับสีเดิมๆจากโรงงานต้องมาเก็บสีบ้าง นะครับระบบเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนี้นะฮะเครื่องสี่สูบประหยัดบล็อกเล็กนะฮะราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับราคาแค่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พูดง่ายๆว่า สองแสน มีทอน ท่านใดสนใจอยากได้เชอโรกีเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์บล็อกเล็ก สองจุดห้า โทรมาคุยกับผมได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับ เบอร์นี้หรือจะ add ไลน์นะครับ วันนี้ add ไลน์ได้แล้ว เบอร์นี้อาจจะเพื่อนเต็มไปที่ ไอ ดี ไลน์นะครับ at sign มงคลคานะครับ at sign มงคลคาภาษาอังกฤษนะฮะ add มาคุยกับผม ผมจะส่งรายละเอียด ประวัติรถการดูแลรักษารถ รวมไปถึง book เอกสาร book service การดูแลรักษารถ รวมไปถึง book ที่คู่มือทะเบียนเล่มสีฟ้าประวัติเป็นอย่างไร ส่งให้ท่านดูได้ครบถ้วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ เวลามีรถเข้าใหม่ รถที่โดนใจอย่างเงี้ย จะมารีวิวให้ท่านดู จะได้เห็นก่อนใครนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ฝากรถยนต์มือสอง ต้องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ